สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้พามาชม น้องแมวเหมียวนะครับเพื่อนๆ ทาสแมวนะครับเพื่อนๆทั้งหลายนะครับ พามาชมมาเล่นกับน้องแมวเหมียวนะครับ น้องแมวเหมียวกำลังน่ารักเลยนะครับ นอนอยู่ใต้โต๊ะนะครับเพื่อนๆบนโต๊ะก็มีนะครับชมรม คนรักแมว คนเลี้ยงแมวนะครับทาสแมว เรียกได้หลายรูปแบบนะครับ ก็มาฟังเสียง บรรยากาศลานนานะครับ ม้วนๆพี่น้อง ตาเอตาเอนะครับเป็นความน่ารักนะครับของน้องแมวนะครับ ขอบคุณเพื่อนนะครับที่เข้ามารับชม เพราะว่า จุดที่ น้องแมวเล่นนะครับก็เปิดเพลงนะครับเลยปิดเสียงนะครับ ก็เลยเอาเสียงซอพื้นบ้านนะครับมาให้รับ ฟังรับชมนะครับน้องแมวเหมียวกำลังน่ารักนะครับขนปุยๆนะครับ สีสวยมากเลยนะครับเพื่อนๆ ชอบเล่นชอบขี้แกล้งนะครับ เป็นน้องแมวพันธุ์ผสมครับเพื่อนๆน้องแมวน่ารักมากชอบเล่นด้วยนะครับ เอานอนแต่ใต้โต๊ะนะครับเพื่อนๆไม่ยอมออกมาจากใต้โต๊ะเลย ขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กัน กับบรรยากาศนะครับ บ้านแมว ทาสแมวคนเลี้ยงแมว ดูท่านอนเขา ตลกมากๆเลยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ แอดไมตี้นะครับ เก็บภาพบรรยากาศน้องแมวน่ารักน่ารักมาฝากนะครับ ยังมีอีกหลายตัวนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ เพื่อนๆฝากกดไลค์กดติดตามให้ @p ไมตี้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ คลิปนี้ก็ชมความน่ารักนะครับ คลิปนี้ก็ต้องฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ เพื่อนๆ พี่ๆ ป้าๆ ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขนะครับ หวังอะไรก็ขอให้สมพรปรารถนานะครับเฮงๆ ปังๆ กันทุกท่าน คลิปนี้แอด พีไมตี้ต้องกราบขอลา สวัสดีครับ เจอกันคลิปหน้าครับ